ครับ
เด้อ
ยังมุตึก
ใครยังไม่อาบน้ำเนื้อมาเล่นน้ำน้ำกัน อืมยามเย็นนะฮะ โอ้ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม บรรยากาศดี มาแล้วครับรอบเย็นครับ ข้าวยืนหมดนะพี่น้อง อืม มาเรื่อยๆครับ จะกี่ซูมอะไรจำเด่น กี่ซูมกล่องโจรหมอ โอ้ เองนี่โง่เมียนให้บอดจ้ะ
ไอ้นี่จะจูบมา
เออ มาแล้วพี่น้อง อืมใครยังไม่ได้อาบน้ำนะฮะมาเลยนะ น้ำครับ มิดแท็กเลยครับ มาแล้วนกก็เริ่มเข้ารังแล้วเริ่มมืดแล้วนะ วันนี้เกี่ยวใกล้ๆรถใหญ่นะพี่น้องรถใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนู่น รถใหญ่ ซูมบานบูนไปแน่เลยรถใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ของเราอยู่ฝั่งนี้
ถอยวิ่ง
อืม ไปเรื่อยๆนะครับ ฟ้าก็โอ้โหดูครับฟ้าแหม ทำมาอีกรอบหนึ่งนะครับเรียบร้อย ฟ้ากระร้องนะครับกึ่ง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  ครับ วันนี้พาเจ้าร้อยห้าครับมาเล่นน้ำ <laughs> ตอนเย็นนะฮะ ประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงแล้ว ถ้าตกมาอีกรอบนะครับเรียบร้อยเลยนะพี่น้อง อืม สู้ครับวันนี้สู้ครับยี่สิบสองไร่นะครับเจ้าเจ้าสุดท้ายครับวันนี้ มาแล้วครับไปเรื่อยๆ ของนาเดินขึ้นไปด้วยแล้วครับ เริ่มมืดแล้วนะพี่น้องนะ ฟ้าก็เหมือนฝนจะตกเลยครับวันนี้ อืม ครับก็ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับมันมืดแล้วครับขอบคุณครับ